นี่ก็คือ map กระโดด Lucky Block ที่จะสุ่มของมาแกล้งกัน ก่อนรับชมคลิปกดไลค์และกดติดตามให้กับพี่เจฟลีหน่อยนะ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 กดหรือยัง กดหรือยัง กดหรือยังเอ่ย กดให้แล้ว ขอบคุณมากๆเลยครับ และนี่ก็คือ map กระโดด Lucky Block นะครับทุกคนเย้ เป็นการสุ่มของที่อยู่ในกล่องแล้วเอามาแกล้งกันนะครับมาพี่เจฟลีขอเปิดเลยแล้วกันนะครับ ได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยฮึบโอ้ยใจเย็นเฮ้ยนี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงเจอหมัดฉันแรงเอ้ยเดี๋ยวพี่เจฟลีได้อะไรเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวใช่ไงเอ่ยฮึบ ฮึบว้าวพี่เจฟลีสามารถหายตัวได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวแล้วตัวพี่เจฟลีไหนเนี่ยหาไม่เจอหาไม่เจอโอเคครับพี่เจฟลีได้ของพิเศษก็คือหายตัวได้เย้ไปกันครับทุกคนเราจะต้องรีบผ่านแบบนี้กันนะครับฮึบโอ้กระโดดตรงนี้อีกแล้วทุกคนฮึบโอเค กระโดดข้ามไปเลยแต่ว่าพี่เจฟลีมีของอื่นๆด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวนี่คือเจ้าตุงตุงตุงนี่นะโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเชิญไปได้เลยครับไม่งั้นฉันจะเอาค้อนตีแกใจเย็นเจ้าตุงตุงตุงตอนนี้พี่เจฟลีก็จะมีมือตบมีไอ้เจ้าหมากฝรั่งนะครับถ้าใครมาเดินเหยียบก็จะติดนะครับแล้วก็มีแม่เหล็กนะครับสามารถดูดให้เพื่อนๆกลับหลังได้ครับทุกคนเดี๋ยวพี่เจฟลีทำให้ดูอยู่ไหนเอ่ยอย่ามาใช้กับฉันมานี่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 ฮึบฮึบดูดมานี่อยู่ไหนเอาไม่โดนไม่โดนฮึบ โดนไหมไม่โดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ละคนหายตัวได้ แล้วก็มีเกราะป้องกันด้วยนะครับนี่เกราะป้องกันแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยว มาแล้ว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  มีเกราะป้องกันด้วยนะครับโอเคถึงเวลาเปิดกล่องที่2หรือยัง เปิดยังอีก3นาทีมาเราไปกันครับพี่เจฟลีขอหายตัวเลยละกันนี่แน่มันอยู่ไหนวะเนี่ยฮึบฮึบเฮ้ยมีคนเตรียมรอแกล้งอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ่ยฉันมองมันไม่เห็นไปก่อนละกันนะครับว่าแต่พี่เจฟลีอยู่ไหนเอ่ยมองเห็นเหมือนกันโอเคมาแล้วมาแล้วฮึบ โอ้โห มีคนจะรอแกล้งด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยมาดิมาดิจะตบเอ้ยอะไรวะเนี่ยจะขอไปก่อนนี่แน่เอ้ยไม่ อะไรวะเนี่ยมีคนสลับร่างกับพี่เจฟลีได้ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ก่อนโอเคฮึบไปกันครับทุกคนจากนั้นก็เดี๋ยวเตรียมเครื่องหายตัวไว้ก่อนเผื่อว่ามีคนจะมาแกล้งพี่เจฟลีนะครับปึ๊บโอเค ตรงนี้ขึ้นมาได้อยู่นะครับแล้วก็ทางไหนเอ่ย ไปทางนี้ครับไปกระโดดไปฮึบฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้อ๋อเจ้าตุงตุงตุงอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ก็โอ้ยกระโดดข้ามกำแพงฮึบอยู่ไหนเอ่ยมองไม่เห็นยังได้อยู่ฮึบโอเคเอ้ยเดี๋ยวหล่นโอ้ยใจเย็นโอ้โหหล่นเลยเฮ้ยจะไปก่อนเดี๋ยวแกล้งเพื่อนก่อนมานี่มานี่มานี่ไม่ฉันจะไปแล้วอะไรวะเนี่ยดึงฉันมาทำไม <laughs> นี่แน่เป็นไงยิงน้ำแข็งใส่ซะเลยโอ้ยแกล้งเพื่อนครับเฮ้ยเอาเดี๋ยวเป็นไงสมหน้าฉันสลับกับแกดิเดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่นี่ครับเฮ้ยอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันโอเคไปไปไปไม่แกล้งละมาสิฉันจะสลับร่างแกแกกระโดดขึ้นไปสิฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้ฮึบโอเคโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเขายิงใส่พี่เจฟเลยหายตัวหายตัวฮึบโอเค แต่ว่าพี่เจฟลีไม่เห็นตัวเองครับอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยอยู่ไหนครับอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบหล่นโอ้อะไรวะเนี่ยอ่ะไปรีบไปครับก่อนที่เพื่อนๆจะแกล้งพี่เจฟลีฉันมาแล้วฮ่าเดี๋ยวกระโดดไปได้ไงวะเนี่ยฮึบอย่าเพิ่งไปเพื่อน อย่าไปนะเดี๋ยวเรียกกลับมามาสิก็มาสิกระโดดไปสิฉันจะได้สลับร่างกับแกเพื่อนๆเขาไปแล้วหลอกพี่เจฟลีด้วยฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ยเดี๋ยวใครก็มีโอดิดินดุนครับไปสิไม่งั้นจะตบแกลงนะโอเค ไปก่อนละกันฮึบอย่าบอกนะว่าสลับร่างกับพี่เจฟลีไม่อย่าสลับอย่าสลับฮึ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 บ ฮึบหายตัวหาว่าแล้วเขาจะสลับร่างกับพี่เจฟลีนะครับส่วนตรงนี้กระโดดขึ้นไงเอ่ยโอ้กระโดดขึ้นด้านข้างแบบนี้อีกแล้วนะครับยากเลยนะเนี่ยมาแล้ว ขึ้นตรงไหนเอ่ย ต้องกระโดดขึ้นด้านข้างนะครับฮึบติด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  ฮึบฮึบ เดี๋ยวอยู่ที่เดิมนี่นะโอ้ยอะไรวะเนี่ยฮึบโอเคขึ้นมาได้ละ ขึ้นมาได้แล้วโอ้โหขึ้นยากมากเลยนะครับไปกันต่อครับทุกคนฮึบรีบวิ่งกันครับก่อนที่จะมีคนมาสลับร่างกับพี่เจฟลีไปกันฮึบโอเคอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีสะพานล่องหนไปทางไหนเอ่ยอ่ะขอไปฝั่งนี้ ไปได้ครับทุกคนโอเคฮึบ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 มาขอดูหน่อยซิว่ามีใครอยู่สูงกว่าพี่เจฟลีไหมเอ่ยเอ๊ยยังไม่มีนะครับหูเอ้ยว่าจะดึงมาอยู่ด้วยกันซะหน่อยใช้แม่เหล็กดึงโดดให้มาอยู่ด้วยกันโอเคอึ๊บโอ้ตรงนี้สะพานแคบไปกันครับ เดี๋ยวนะมีใครอยู่ข้างล่างไหมเอ่ยอย่าเพิ่งสลับร่างกับพี่เจฟลี ยังไม่มีครับโอเคไปกันต่อครับขอใช้เกาะป้องกันก่อนเลยแล้วกัน โอเคก่อนที่จะมีคนมาแกล้งพี่เจฟเลยเจ้ขึ้นมาด้านบนได้แล้วโอ้ยสูงมากๆเลยอีกกี่ชั้นมาเนี่ยอีก4ชั้นนะครับโอเค lucky block มาหรือยัง lucky block มาแล้วมาแล้วได้อะไรได้อะไรเอ่ย เย้ ได้สลับร่าง มาใครอยู่สูงกว่าพี่เจฟลีสลับร่างกันทุกคนเลยนะครับมาตอนนี้ของพิเศษพี่เจฟลีเพียบเลยนะครับเหยียบหน่อยนี่แน่ให้กำแพงหายจากนั้นก็เตรียมพร้อมวิ่งฮึบโอเคแล้วก็กระโดดเหยียบตรงนี้อูกระโดดขึ้นแบบนี้อีกแล้วครับขึ้นไงเอ่ย เดี๋ยวขึ้นไงเอ่ยอ่ะขึ้นเหมือนเดิมฮึบฮึบฮึบ ฮึบเอ้ยเดี๋ยว อึ๊บเอ้ยหัวติดอู้ตรงนี้มีเลเซอร์ใหญ่มากๆเลยเอ้ยเดี๋ยวมีคนมาแล้วไปกันรีบไปรีบไปครับก่อนที่เราจะโดนสลับร่างเดี๋ยวขอนี่แน่ใช้เกาะป้องกันก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวทำไมกำแพงมันหนากระดาษนี่โอ้เดี๋ยวโอ้กำแพงหนามากเลยเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเสียงใครยิงปืน เฮ้เสียงใครยิงปืนตรงไหนเอ่ยด้านบนมีไหมไม่มีครับแต่ว่าตรงนี้กำแพงโคตรหนาไปเลยโอ้โหโอเค3 2 1ฮึบได้ไหม ยังได้อยู่3 2 1ฮึบฮึบยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเค3 2เดี๋ยวขอใส่เกราะป้องกันก่อน โอเคเปิดเกราะป้องกันฮึบ3 2 1ไปฮึบโอเค 3 2 1 ไปฮึบเย้โอ้ยรอดแล้วนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็เตรียมที่จะวิ่งนะครับ หวังว่าจะไม่มีใครมาสลับร่างกับพี่เจฟลีนะครับอ่ะขอเคี้ยวหมากฝรั่งก่อนนะครับทุกคน เผื่อว่ามีคนไม่ได้มองฮึบนี่แน่ใครมาตรงนี้โดนหมากฝรั่งแน่เลยโอเค ไปกันครับ ไปกันวิ่งวิ่งก่อนที่นี่แหละมันจะหายนะครับโอเค จากนั้นตรงนี้มีใครอยู่ด้านบนไหมเอ่ยขอสลับร่างหน่อยมีไหม ไม่มีนะครับโอ้โหอดแกล้งเลยไปเดี๋ยวมีคนมามีคนมามีคนมาอยู่ตรงนู้นเลยนะครับหวังว่าจะไม่ทำอะไรพี่เจเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยลื่นลื่นลื่นฮึบฮึบโอเคฮึบเอ้ยอย่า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 นิดนึงนิดนึงอึบจึ๊บโอเค ไปกันต่อไปกันต่อได้แล้วเย้ เอ้ยเดี๋ยวพี่เจฟลีรอด้วยสิรอด้วยไปไกลเอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ยเสียงใครเสียงใครทำอะไรอะ เปิดเกาะป้องใครก่อนเลยละกันนะครับก่อนที่จะมีคนมาแกล้งพี่เจฟลีโอ้ยกระโดดขึ้นแบบนี้อีกแล้วอ่ะโอ้โหกระโดดยากมากเลยนะครับขอดูลองดูอีกสักรอบเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเค ได้แล้วนะครับตรงนี้มีใครรอแกล้งไหม ยังไม่มีนะครับอ่ะเตรียมพร้อมนะครับ พี่เจฟลีจะวิ่งแล้วนะครับเดี๋ยว3 2 1ไปเลยฮึบปึ๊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 บวิ่ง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 เอ้ยตรงนี้สะพานขาดวิ่งวิ่งวิ่งเย้ แล้วตรงนี้นะเป็นไงเอ่ยฮึบสะพานหายไหม ไม่หาย ยังได้อยู่แต่ว่าตรงนี้นะครับน่าจะหายด้านบนมีใครอีกไหมเนี่ยขอสลับร่างหน่อยมีไหมโอ้มองแล้วไม่มีครับ ใช้เกราะป้องกันก่อนเลยแล้วกันมาไปกันครับไปกันครับไปกันครับห้ามหยุดวิ่งห้ามหยุดวิ่งห้ามหยุดวิ่งฮึบเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันหายอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะหายอย่าหายอย่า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 ไม่อย่าเพิ่งหายกระโดดกลับหลังเอ้ยอะไรวะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยจะต้องกระโดดขึ้น3ชั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้ยตรงนี้โคตรยากไปเลยมาอีกสักรอบหนึ่งโอเค3 2 1ไป ไปครับไปครับไปครับปึ๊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 บเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายโอ้อีกแล้วโอ้ยไม่รอดเลยเอ้ยขึ้นไปด้านบนได้ครับปึ๊บ มาตรงเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวใครทำอะไรเอ่ย โอ้ตรงนี้ยากมากครับทุกคนจะต้องแบบว่ากระโดดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับมีของขวัญไหม lucky block อีก27วิ ได้เวลาเปิดชิ้นถัดมากันเลยเปิดกันได้เลยเอ้ยเหมือนว่าพี่เจฟลีจะได้ครบหมดแล้วนะครับโอ้ได้เหมือนเดิมครับ ได้มา2อันเลยนะครับมาเฮ้ยหวังว่าจะขึ้นไปได้นะครับมีใครอยู่ด้านบนไหมเอ่ยไม่มีนะครับมา3 2 1ไปกันครับ รอบนี้ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยฮึบฮึบฮึบอ่ะโอเคอึบเอ้ยหายอีกแล้วอย่าเพิ่งหายอย่าหายอย่าหายอย่าหายโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวอยู่ด้านบนแล้วฮึบฮึบอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายอย่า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 มาโอ้ยสูงเลยขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ครับโอ้ย ต้องใช้ Robux นะครับโอ้โห อ่ะมาพี่เจฟลีขอขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วกัน เหมือนเดิมนะครับมา ขึ้นมายังเอ่ย โอเค โอ้ติดอยู่ตรงนี้นะครับ เย้ในที่สุดก็ขึ้นมาได้นะครับโอ้ยยากมากเลยนะครับมาไปกันต่อครับใครผ่านแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวมีสีดำแล้วก็สีแดง เราน่าจะต้องไปสีดำนะครับ หวังว่ามันจะไม่หายฮึบ เย้ มาแล้ว อีกนิดนึงพี่เจฟเลยก็จะสามารถขึ้นไปด้านบนได้แล้วตรงนี้ปีนได้อยู่ใช่ไหม โอเค จากนั้นก็โอ้ใกล้แล้วไปกันวิ่งวิ่งเดี๋ยวตรงไหนเอ่ยโอ้เดี๋ยวมันหายเฮ้ยโอ้เกือบแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้โอ้สีดำด้วยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ฮึบโอเค แล้วก็กระโดดขึ้นมาฮึบทีเดียวอีกแล้วครับโอ้ยพี่เจฟลีแพ้อะไรแบบนี้มากเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยอีกแล้ว3 2 1ฮึบฮึบเย้ อะไรอะไรอะไรใครจะสลับร่างกับพี่เจฟลีไม่ให้เฮ้ยเดี๋ยวโดนโอ้ยเลือดเกือบจะหมดเลยโอเค3 2 1ถ้าโดนรอบนี้รอดไหมเอ่ยฮึบยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่จังหวะนี้แหละครับทุกคนไปกันเลยไปไปไปเย้ โอ้ถึงแล้วนี่แน่ได้มือตบมาหนึ่งอันด้วยนะครับ สีเหลืองเลยโอ้ย
ยินดีด้วย คุณคือผู้ที่ผ่านเข้ารอบแล้ว
ว้าวได้อะไรบ้างเอ่ยขอเข้าไปได้ไหม ได้หนึ่งวินนะครับทุกคนเรียบร้อยโอ้ยนึกว่าจะได้ผมวิเศษซะหน่อย นี่คืออะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ฮึบเขาบอกว่าให้อะไร rebirth อ๋อเราสามารถ rebirth ได้ด้วยนะครับอ่ะ rebirth หน่อยฮึบโอ้ยหัวหลุดเลยอะไรวะเนี่ย rebirth เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้กล่องสีฟ้าว้าวได้กล่องสีฟ้ามาด้วยโอเค
ดีแน่จะขอได้ไหมเพื่อน
ใจะเย็นโอ้ยขอเปิดดูหน่อยใจเย็น
เปิดให้ดูหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูฮึบได้อะไรได้อะไรได้อะไรเอ่ยอู้ อะไรวะเนี่ยคาถาพิเศษนี่ทำอะไรได้ อ๋อยิงได้ครับทุกคนแช่แข็งโอ้โห โหดมากๆเลยนะครับสีฟ้าก็คือเป็นการแช่แข็งนะครับเรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้พี่เจฟลีไปเล่นแมปไหนก็คอมเมนต์บอกพี่เจฟลีได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย